ยายปวดขาเพิ่นเลยเอิ้นอังยาลงมานวด
แก ดิ
คมขาคมดีล่ะ
คมเอา
คมเอา
คมมันละบ่ได้แบกเอาดอก
อืม
บ่ให้นวดผมซื้อให้นวดมันเจ็บ
เจ็บคีนสิวะ
ยายยายเพิ่นบ่ค่อยสำบายตัวค่ะเพิ่นเป็นไข้
โอ้กำลังกันอยู่
แต่ว่าตัวบ่ร้อนมีจุจับเพิ่นตัวบ่ร้อนแต่ว่าเพิ่นเมื่อยคิงเพิ่น
คิงเย็นก็รอด
แต่ว่ารับรสอยู่รับรสอาหารเบิดอยู่ได้กิน รับรสอาหารอยู่
ขาแข้งออกแมนบ่แมนอยู่ออก
สิหวา
แม่นละเนาะ
<laughs>
บอกเสียงดู
สิดื้อ <laughs> เพิ่นมานำหมู่เพิ่นตุ้ย
ไม่เป็นฟองครับ
ปัด เอ้า เมื่อกี้ลืมเบิ่ง <laughs> ว่า
บูจะกระเทยติ
หนูลืมเบิ่ง
มันเรียนมันอยู่บ้านจันทร์
เพิ่นขึ้นบ้านไปเมื่อกี้นี่แหมอังยะ
ไปท่าลีบครับ
เอาเธอก็ว่าเธอสิรอ
บูจะกระเทยตี
เอ้าเพิ่นว่าเพิ่นอยากรอเพิ่นสิมีเมียแม่งก็ขึ้นไปทาปากพุ่นน่ะตุ้ย
กระเทยอันยา บูจะกระเทยตี
ตุ้ยเธอเบิ่งแม่เธอเนี่ย
กระเทยอันยา
เพิ่นว่าเพิ่นสิรอเพิ่นสิรอแข่งกับตุ้ยว่าซั่น
มาสีสูตุยนะครับ
เว้ยมาสิสู่ตุ้ยอ้าวอ้าวอา
โอ้
VS แล้ว VS แล้ว
ย
เออ
โอ้ย
เออ ตุ้ยหันหน้ามาดู ตุ้ยหันหน้ามาดูเปิดแล้วเอา VS VS อังยากับตุ้ยดู
สิรอคืออ้ายละตุ้ยก็ได้อ้ายก็ยังรอ
พุ่นน่ะเพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นเป็นแม่เพิ่นเป็นอ้ายเด้อตุ้ย <laughs> ล่าสุด ล่าสุดบ่เป็นแม่แล้วเด้อค่ะเป็นอ้าย
น้ำบนาวไม้อ้ายทาลิป
เว้ย
นครินทร์
นครินทร์อันนี้ล่ะ
นามสมบูรณ์อันนี้ก่อเกียรตินามสมบูรณ์
ปนแล้วก็เกตเกิดปีอะไรคะ แล้วอ่าแล้วคนใหญ่ล่ะ
อันว่าจะออกตุโลกกับยายดาวเห็นก็เอาไปเลี้ยงเอา
ไม่ฉันถามคนโต ถามน้องกาย น้องกายเกิดวันที่อะไรเดือนยัง
น้องสกายบ่
อ่ะฮะ
หกเมษา
ปี
สองห้าสี่ศูนย์
เลิศจำได้อะ
วันจักรี
เว้ย
ตุ้ยเกิดปีสี่สี
บอ่กตุ้ยเห็นเกิดปีซีซีมันเกิดรุ่นอ้ายมันสี่ปี
ตุ้ยเกิดปี ปี
จ้า
อืมอืม
ว่าจะออกตุโลกกับยายดาวก็ไปเลี้ยงลูก
อืม
มันเกิดปีสี่สี่บักตุ้ยน่ะบักกายเกิดปีสี่ศูนย์
เพิ่นนวด เพิ่นนวดให้ยาย
ก็ลูกคนไปบวชเพิ่นเห็นมัน
ยายปวดคิง
เท่านี่เพิ่นเลย
อ่ะนวดให้ยายนวดให้ยายนวดให้ยาย
เอาไปเลี้ยง
นวดดีๆเด้อ เด้อ เอายายให้ยายให้พรลูกนั่นน่ะนะ
นั่นเด้ บ่ได้ต้องก็บ่ได้ลูกศาลาตุลุด
นี่บ่ยาย
อืมเอออยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญเด้อ
เออ เออเพิ่นนวดให้ยายเพิ่นนวดเพิ่นนวดให้แม่แม่ให้พรให้สาธุแม่อีหล่ะ
อืม อืม
สาธุ
สบายบังคมครับ
โอ้ย
น้อง
ถวายบังคมจังไดเอานี่
อย่าเอามือหยิกกูเจ็บ
แนวเอา
คม
บ่ได้หยิก
ไปว่า
เอา
เลยยายมือคมซื่อๆนี่แม่
คมคมกดกดเฉยๆห้าม
อย่าเอานิ้วโป้ใส่ อย่าเอานิ้วโป้นี่
ห้ามบีบ
เออเฮ็ดจากนั้นล่ะอย่าเอานิ้วโป้เหน็บน้องมันเจ็บ
เออ เออเออเห็นบ่อ่าอ่าอ่า
ก็บ่เห็นก็ คมซื่อๆ
เห็นบ่อาจารย์สอน อาจารย์สอน เออ คมซื่อๆ
ไปซอยพี่น้องฟังซอย
เออ
มึงอย่าหอนกูเจ็บ
มึงอย่าฮอนกูเก็บ
เจ็บ
ปูตะเป่า
เกี่ยว
วอดขี้พ่อ
อันเพิ่นบอกให้ตัดผมรออย่างดีได้โปะแต่ว่าปากน่ะแดงจึ้งครึ่งอยู่
บุจะกระเทยดิกระเทยหลงดู
ข่อยสงสัยอยู่เจ้าเพศไหนนั่นเนี่ย
บุจะอีแอบดิ
ว่าสิขอเบิ่งบัตรอยู่
เออ
บัดบัดหยัง
เอาสิเบิ่งกับหนาแล้วนายนายหรือนางเนอะ
เออ
เออ
บัดข่อยอยู่น้ำจานคิ้วพุ่น
เออโอ้แต่ว่าสีปากสวยทาสีเนี่ยสวยดูมีสุขภาพดี อังญ่าโอเคเลยนะ
มีวันน้องแก้วพุ่นไอ้ปุ๊ไปเอาทำไม
เนาะปุ๊โอเคว่าสีปากสีนี่ สีปากสีนี่โอเคเนาะ
มาเลยฮะเท่าไหร่หอยแม่
ดูสุขภาพดี
ช่วงเหรอเนาะ
เออเหลือเขียนคิ้วนะ เออ
มันมาถอน
เหลือเขียนคิ้ว
ช่วงจะเทื่อห้าม
จ้าบ่ครับ
เออ เอาไปเขียนคิ้วทาเบิ่งเขียนคิ้วเร็วๆมีเอเห็นอยู่
No have ซอยคินคิว บ่มี
มีเอเคยเห็นตัวเขียนอยู่
บ่มีบ่มี
เดี๋ยวหามาให้เด้อ
จ้า
โอเค
อดสวะ
โอซาบะอดซะวะ
อดสวะ
โอเค
ภาษาญี่ปุ่นมาละคำอดสวะ
ภาษาญี่ปุ่น โอเค ฮะ
กิบมีพัดลม
ตุ้ย กิ๊บมีพัดลมมาสั่นเอาพัดลมให้เราเนี่ยเป็นตัวประกอบไปแล้วแหม่ กิ๊บมีพัดลมมาสั่นเป็นฮ้อนนี่เนาะฮ้อนบ่
โอ้ก็ฮ้อนเนาะ
เออ ไปกิ๊บมีพัดลมมาสั่นตุ้ย
Very very hot.
Help me กิ๊บมีพัดลมมา สั่น
Help me, give me พัดลม
<laughs>
I am hot, very hot.
Please please พ่อแม่ please กรุณาตัว
Please.
Please my
My พัดลม
บ่นี่แหม่ไม้พัดลมไหนลูกเจ้านี่แหม่ว่างใด
My daughter, give me พัดลม
เออไม่ please
Give me um พัดลม for mama, please.
เบยตุ้ยได้ยินบ่ฟังแปลออกรู้เรื่องไหมเธอเว้าบ่
บ่ครับ
<laughs> บ่ครับจะลูกก็ได้
มาเอื้อนเด้อคันมาแล้ว
ลูกชายไปประกอบพัดลมให้แล้ว
Give me my พัดลม my daughter give me mama พัดลม
แม่ เพิ่น
Because mama very hot.
เบิ่ล่ะแม่เพิ่นนั่นล้างพัดลมพี่น้องเอ้ยอันคือจังเห็นนั่นล่ะเบิ่งน่ะล้างพัดลม
I no like hot.
เพิ่นว่า forget I'm so sorry I forget ซั่น
แม่นแท้หิมะตกแห่งมาก
หันไปสาดน้ำบึ้มบึ้มอยู่ว่าโอ้กูเงือดหลาย ตุ้ยกำลัง ประกอบพัดลมให้แม่เพิ่น กิ๊บมีพัดลมผีดเพิ่นว่า
Yes, sir. Cat hot.
อืม very hot.
Very hot. ไม่ใช่เมืองนอกจะได้หิมะตก
อืม พัดลมมัน เอฟ ซี เพิ่นซื้อให้ล่ะค่ะ
โอ้
เอฟ ซี เพิ่นซื้อให้แต่พุ่นละพัดลมตัวนี้ ตัวเก่าใช้งานบ่ได้แล้ว พี่จุ๋มเอาไปซ่อมอยู่ในเมืองพุ่นอยู่บ้านพี่จุ๋มพุ่นบ่ออกบ่ตุ้ย
อันดินขี้ฝุ่นมันเนาะ
แม่เพิ่นล้างพัดลมมึงเนี่ยฝุ่นนึง <laughs> เอาตาม
คนสะอาดเนาะ
เอาตามกระเยิมกระเยิมมึงหนังหนาเนี่ยกระเยิมนี่
สะอาดแต่ชอบสกปรกบ่ไอ้
เออไอ เพิ่นยืนรุ่น
ยุ่งไหมพี่จุ๋ม
เพิ่นยืนรุ่นพัดลมเพิ่น เพิ่นอยากพัดลมเสียแต่ไอ้ตุ้ยลากไปตุ้ยลากพัดลมแม่เด้อ
เวลาเคยเกี่ยมได้หำ
อืม <laughs> ยืนรุ่นแม่นรุ่นเท้าพัดลมขึ้นเฮียนแหม
ก็ฮ้อนเนาะ
อืม
อันนี้ประเทศไทยได้ล่ะบ่แม่นอันเมืองนอก
บ่แม่นสหรัฐอเมริกาเดะสิได้
สิได้หนาวสิได้หิมะตก
อืมก็บ่ต้องใส่เสื้อแขนยาวคันร้อน
ครับผม
แล้วแล้ว
ครับ
finish
finish fatty
Fertig ไป
Thank you very much my daughter.
อืม ไป after stair go now ปุ่นแล้วภาษาอังกฤษสำเนียงลาวก็ได้ยินบ่พี่น้องเออ
Let's go.
Let's go after
Never mind for me.
โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว